สวัสดีครับเพื่อนๆนักดนตรีทุกท่านนะครับ มีเพื่อนหลายคนถามผมมา ว่า อยากเห็น กลไกในการทำงานของกลองนะครับ แต่ผมก่อนอื่นผมต้องบอกว่ากลองชุดนี้ นะครับ คือผมเป็นคน ออกแบบแล้วก็สร้างเองนะครับทั้งหมด ที่ที่คิดออกมานี่ก็คือ อยากมีดนตรีแบบเล่นคนเดียว ใน one man band ทำไงเราจะทำได้นะครับ ผมก็เลยคิดคิดกลองชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยพวกวงกลองเนี่ยครับ เริ่มจากมันจะมีคลิปอยู่ที่ผมบอกไว้แล้วว่าตั้งแต่ผมเริ่มทำมาเรื่อยๆนะครับ มีอยู่อันหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามา เรามาดูกันเลยนะครับว่ากลไกของการทำงาน ระบบเนี่ยที่ผมคิดไว้เองเนี่ยอันนี้เป็น ชุดเดียวในโลกนะครับเพราะผมเป็นคนทำเอง อ่ากลองไม้ใกล้แล้วครับ อันนี้เป็น snare ครับ เอา snare ไว้ใต้ใต้เก้าอี้นะครับใต้เก้าอี้ที่นั่ง เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้เป็นเป็น snare ที่นั่งนะครับอันนี้เป็นกองทรง อ่าอันนี้เป็นกระเดื่องคือเราใช้ floor tom มาทำนะครับ เนี่ย นี่ครับ อ่าอันนี้ก็คือเหยียบปกตินะครับ อ่า แล้วต่อมาดูนี่ครับ อันนี้นี่เป็นเป็นกองทอม นะครับ เวลาเราเหยียบเราใช้ส้นเท้าเหยียบนะครับอันนี้ นี่นะครับคือมันจะเป็นกลไกจูงกันมา โยงกันมานะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวให้กล่องยืนยืนนะยืนทางบนเดี๋ยวผมจะไปฝังนู่น อ่าต่อไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็น งานเชื่อมไม่สวยนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่า ผมไม่เคยเชื่อม ไม่เคยทำงานเชื่อมนะครับ เพราะว่างานพวกนี้เราไปหาคนอื่นเขาเชื่อมไม่ได้ มันก็จะจุกจิกไปนิดนึงนะครับ แต่ที่ผมก็เลยเชื่อมเองดูนะครับสวยมากเลยนะ <laughs> เอาดูกลไกของ snare นะครับอันนี้ก็ snare ก็เป็นส้นเท้านะครับ เอาดูหน้าก่อนนะครับอันนี้เป็นเสียงแฉ นะครับอันนี้คือแฉนะครับ อ่าอันนี้ผมใช้ลูกเล็กใช้หกหกนิ้วนะครับ อ่าทำ ตัวนี้ก็เป็น hi-hat นะครับ อ่าตัวนี้เป็น cowbell นะครับ ตัวนี้เป็น slingshot ซึ่งมี tambourine อยู่ด้วยนะครับนี่นี่ อ่าเพื่อนๆจะไปทำตามก็ได้นะครับไม่เป็นไร แต่ถ้าเล่นได้ก็ทำได้ครับทำได้ก็เล่นได้อันนี้เป็น snare ครับอันนี้อันนี้เป็นพระเอกตัวรัก นี่นะครับ เเวลาเราทำงานเนี่ยคือเป็นส้นเท้านะครับ ส้นเท้าครับหน้าเท้าทำงานในเวลาเดียวกัน นะครับคือคือเท้าสองข้างเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับ อ่า ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้ก็อันนี้เป็นเอออันนี้อันหนึ่ง นี่เป็นเสียงคู่ snare ครับแฉนะครับ เวลาเราจะลงคู่กัน เออลงอย่างนี้ครับ เออ โอเคเดี๋ยวนี้ผมจบคลิปนี้แค่นี้นะมันจะยาวไปเดี๋ยวเพื่อนดูไม่ไหว อ่าแค่นี้นะครับ